สวัสดีครับผมおはようございます。これですね。新しいプロジェクト提案をします。อันนี้เป็นไฟท้ายซิ่งสเต็ป6นะครับผม เป็นงานสร้างของผมเอง เป็นไอเดียของ Airi Shop อะไหล่ซิ่งนะครับผม เราจะสร้างไฟแท้เดิมนะครับ แท้ถอด ปรับเปลี่ยนมาเป็นไฟโค้ง แล้วก็ทำให้มันวิ่งได้ด้วยนะครับผม โดยเราจะใส่กล่อง 210 โหมดนะครับ เปลี่ยนสีได้ตามต้องการนะครับทางโทรศัพท์นะครับผม กรอบตัวนี้จะเป็นกรอบเลนใส ซื้อแยกต่างหากนะครับ กรอบเลนใสตัวนี้จะสั่งนำเข้ามาประกอบใส่กับโคมแท้ ลงตัวประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวดูตัวอย่างแสงสีไฟกันครับ โอเค ตัวนี้เป็นงานประกอบตอนกลางวันนะครับ ที่ไม่เปิดไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นภาพติดตั้งกับรถของพ่อค้าเองนะครับผมอยู่ปลวกแดงระยองนะครับ สนใจก็ แอดไลน์หรือโทรมา 0838242543 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ product ที่ทำอยู่ก็สเต็ป 1-5 นะครับ ก็รับทำแล้ว แต่สเต็ป 6 นี่ก็ขอวิจัยก่อนสักนิดนึง จะอัปเดตให้ทราบอีกครั้งนึงครับผมありがとうございます。